Mizuno Wave Cup SS Japan การกลับมาอีกครั้งครับกับเทคโนโลยี Wave สุดยอดเทคโนโลยีนะครับจากแบรนด์ Mizuno ซึ่งในรอบนี้ครับสีนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจนะครับจาก Wave Cup รุ่นสุดท้ายครับที่โอกาซากิได้ใส่ก่อนเลิกเล่นฟุตบอลไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ครับ มาครับผมขอเล่าประวัติคร่าวๆกับเจ้ารองเท้า Mizuno Wave Cup นิดนึงนะครับให้ทุกคนได้รู้จักกับ Wave Cup มากขึ้นครับ Mizuno Wave Cup ครับเกิดขึ้นมาในปีแรกใน 2002 นะครับซึ่งตอนนั้นครับแบรนด์ Mizuno เนี่ยได้ผลิตเจ้ารองเท้าตัวนี้ให้กับยอดนักเตะของบราซิลนะครับก็คือริวันโดครับซึ่งเขาก็สามารถพาทีมบราซิลคว้าแชมป์โลกในปี 2002 อีกด้วยครับ แล้วรองเท้า Mizuno Wave Cup ตัวนี้ครับก็หายไป 10 ปีครับแล้วเขากลับมาอีกทีเนี่ยในปี 2012 ครับซึ่งในตอนนั้นครับ Mizuno ก็ได้เพิ่มตัวอักษร SS เข้าไปในชื่อรองเท้านะครับซึ่ง SS เนี่ยถูกย่อมาจาก Samurai Soul นะครับหรือว่าจิตวิญญาณแห่งซามูไรนะครับซึ่งตอนนั้นครับนักเตะที่ได้ใส่แล้วก็ represent ในรองเท้าตัวนี้นะครับก็คือโอกาซากิครับ หลังจากนั้นครับในปี 2014 ครับตัว Wave Cup ครับก็จะถูกใส่ดาวทั้ง 5 ดวงนี้ลงไปบนรองเท้านะครับตรงลิ้นตรงนี้ซึ่ง 5 ดาวนี้ครับก็ได้สื่อถึงจำนวนแชมป์ของบราซิลนะครับที่ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในเวลานี้ครับ สำหรับการสวมใส่ครับก็เมื่อวานผมได้เอาไปทดสอบในสนามจริงๆมาแล้วนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าใส่แล้วก็รุ่นนี้ครับจุดเด่นคือนิ่มมากๆครับนุ่มมากแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาครับ ใน part ของลิ้นนะครับด้านบนครับก็ตอนเล่นครับก็จะมีเผยอบ้างบางจังหวะนะครับแล้วก็ part ของไซส์นะครับตัวนี้ครับปกติผมใส่ไซส์ครับก็คือ255ครับซึ่งผมก็เอาไซส์25ไปทดสอบซึ่งพอดีเลยครับก็ไม่ต้องเผื่อนะครับสำหรับใครที่อยากลองครับก็เข้ามาทดสอบกันได้แต่สำหรับผมก็คือพอดีเป๊ะเลยครับแล้วก็นิ่มมากครับสำหรับน้ำหนักของรองเท้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ 9 US นะครับก็คือไซส์มาตรฐานนะครับจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ230 กรัมนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบามากครับ โอเคครับจากที่การใส่ลงสนามไปนะครับด้วยวัสดุของรองเท้าตัวนี้ครับก็ทำจากหนังแท้ครับเป็นหนังจิงโจ้ครับซึ่งให้ความนุ่มได้ดีมากๆครับการแปบอลสัมผัสบอลก็นุ่มเท้ามากๆเลยครับก็เมื่อวานฝนตกด้วยครับที่ผมได้เอาไป test นะครับก็ควบคุมบอลได้ดีครับการแปบอลการยิงบอลนะครับดีเลยการรับส่งบอลนะครับก็ นิ่มนุ่ม โอเคครับการยิงบอลครับก็เต็มหน้าเท้าดีครับแล้วก็สัมผัสบอลนุ่มเหมือนการส่งแล้วก็การวางบอลการเปิดบอลนะครับก็ทำได้ดีมากๆเลยครับเต็มหน้าเท้าดีครับโอเคครับการเลี้ยงการ control บอลครับด้วยตัว upper ครับที่อาจจะไม่ได้มี texture เยอะมากนะครับก็ทำให้ ผมรู้สึกว่าเวลาเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะยึดบอลให้เกาะติดเท้าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นครับแต่ว่าการสัมผัส กับลูกบอลก็ยังนุ่มอยู่เหมือนเดิมครับต่อไปครับเป็นส่วนในพื้นรองเท้าครับที่เราได้ทดสอบกันมาเมื่อวานนะครับก็ตั้งแต่ผมใส่ลงไปครับตัวพื้นรองเท้าก็ปุ่มค่อนข้างสูงครับทำให้ตอนใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าสูงกว่าทุกรุ่นครับที่ผมเคยใส่มาทำให้ตอนวิ่งครับแล้วก็ตอนเดินเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมีบางปุ่มครับที่ ทิ่มบนเท้าเรานิดนึงครับแล้วก็แรงกระแทกที่เล่นในเมื่อวานนะครับการทดสอบรองเท้าในเมื่อวานก็รู้สึกว่ามีแรงกระแทกกว่าทุกรุ่นครับที่ใส่มาครับแต่ว่าแรงกระแทกเนี่ยจะอยู่แค่ด้านหน้าครับที่ผมรู้สึกแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเทคโนโลยีเวฟของเขาที่ช่วยลดแรงกระแทกอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกแต่ด้านหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนมีปุ่มนะครับที่ทิ่มเท้าบ้างแล้วก็รู้สึกว่าปุ่มสูงครับทำให้แรงกระแทกกับเข่าเนี่ย เวลาเราเล่นครับทำให้รู้สึกว่าเข่าเนี่ยได้รับแรงกระแทกเยอะเหมือนกันครับสำหรับการเคลื่อนตัวครับกับชุดปุ่มนี้ครับก็รู้สึกว่าการกลับตัวการเคลื่อนตัวครับทำได้ดีครับเนื่องด้วยปุ่มที่มีความสูงนิดนึงครับทำให้มันจิก เกาะกับสนามได้ดีมากครับ ต่อไปครับผมจะบอกครับความรู้สึกในการเปรียบเทียบนะครับกับ ของเจ้า Mizuno Wave Cup SS Japan ตัวนี้ครับกับตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับก็คือตัว Mizuno Wave Cup Legend นะครับที่เป็นสีขาวน้ำเงินครับต้องบอกเลยครับว่าแทบจะเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าด้วยตัวโมเดลจะแทบไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยครับ feeling การใส่ก็คือจะเหมือนกับตัวนั้นเปรียบเลยครับต่อไปครับผมอยากลองเทียบความรู้สึกกับที่ใส่ Neo นะครับเพราะว่า Mizuno Neo เนี่ยก็เป็นสาย speed แล้วก็มีน้ำหนักเบาเหมือนกันนะครับผมมีความรู้สึกว่า Mizuno Neo ครับให้ความกระชับแล้วก็ เป็นหนึ่งเดียวกับเท้าเรามากกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเจ้า Wave Cup ตัวนี้ครับจะให้ความสบายครับแล้วก็ให้ความนุ่มครับในการสวมใส่ feeling อาจจะต่างกันซึ่งถ้าใครชอบความคลาสสิกชอบความใส่สบายครับก็ตัวนี้ครับเป็นตัวตอบโจทย์ของคุณเลยแต่ว่าถ้าคุณเป็นสาย speed ชอบวิ่งเยอะๆครับอาจจะเหมาะกับ Neo มากกว่าครับสำหรับเรื่องน้ำหนักครับของตัว Wave Cup SS Japan ตัวนี้ครับกับตัว Mizuno Wave Cup ตัว Legend นะครับก็คือน้ำหนักเท่ากันเลยครับเพราะว่าโมเดลอย่างที่ผมบอกครับเป็นโมเดลแทบจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแค่เปลี่ยนสีนะครับในการมาใช้สีขาวแดงรอบนี้ครับโอเคครับก็โดยรวมครับของรองเท้ารุ่นนี้ครับผมก็ประทับใจครับเรื่องความนุ่มและความเบามากนะครับเหมาะสำหรับทุกหน้าเท้าแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับก็ตัวนี้ครับพิเศษมากครับก็สีสวยมากครับแล้วก็เป็นสีที่มี story ด้วยครับเป็นสีที่โอกาซากิครับเขาใส่ก่อนที่จะอำลาการเป็นนักเตะไปนะครับก็สำหรับสายสะสมครับตัวนี้ก็ Limited Edition ด้วยครับมีขายจำนวนจำกัดทั้งโลกนะครับก็สายสะสมผมว่าคุณต้องมีครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนของ Mizuno ครับรุ่นนี้พลาดไม่ได้ ทุก ประการครับ แล้วก็ด้วยความเบาครับ แล้วก็ความนิ่มของรองเท้าตัวนี้ครับสำหรับสไตล์การเล่นครับที่เหมาะกับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสาย speed ที่ชอบใส่รองเท้านิ่มๆ สบายๆนะครับ ผมว่าเหมาะกับคุณแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งเยอะๆนะครับ สนุกมากแน่ๆครับ สิ่งที่ผมชอบในรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็คือความ นุ่มครับ แล้วก็ความเบานะครับ ตัวนี้ทำได้สุดยอดมากๆครับ ส่วนมีหลายบางจุดครับที่ผมรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่นะครับ ก็คืออาจจะเป็นตัวลิ้นครับที่เวลาลิ้นด้วยความที่ลิ้นไม่ได้ยาวมากครับ เวลาเล่นก็จะเผยอบ้างอะไรบ้างทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แล้วก็ตัวเชือกครับที่เขาให้มาสั้นมากๆครับ เวลาผูกเนี่ยก็ จะผูกลำบากนิดนึงครับ แล้วก็ทำให้ผมไม่ค่อยชอบครับ แต่ว่าที่เขาทำเชือกสั้นมาครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ลิ้นรองเท้าตัวนี้นะครับ สามารถปิดเชือกได้พอดี แล้วก็ให้ความสวยงามให้รองเท้าอยู่ทรงนี้ตลอดนะครับ เวลาที่เราเล่นนะครับ และในอีกส่วนหนึ่งครับ อาจจะเป็น พื้นรองเท้าครับที่มีความแข็งระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็ปุ่มที่สูงครับทำให้รู้สึกว่าเวลาการเล่นในสนามเนี่ยรู้สึกว่าแรงกระแทกนะครับ จะขึ้นมาที่ เท้าที่ข้อเท้าที่เข่าเยอะกว่ารุ่นอื่นนิดนึงนะครับ ก็ใครที่ซื้อไปใช้สนามหญ้าเทียมนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำครับ อาจจะแนะนำให้ใช้กับสนามหญ้าจริง แล้วก็อาจจะต้องเป็นพื้นหญ้าที่คุณภาพสูงนิดนึงนะครับสำหรับราคาค่าตัวของรองเท้ารุ่นนี้ครับก็อยู่ที่ 11,900 บาทครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ทางเว็บไซต์นะครับ หรือว่าเข้ามาดูกันได้ครับที่ร้านอารินะครับ ก็มีจำหน่ายให้ทุกคนเป็นเจ้าของแน่นอนครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์นะครับ หรือมีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้ารุ่นนี้ หรือมีคำถามอะไรนะครับ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเองแล้วก็ไปอ่านเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับว่าอยากชมรีวิวครับรองเท้าก่อนใคร หรือว่ารับฟังรายละเอียดรองเท้าแบบนี้ครับ ก็สามารถกด subscribe แล้วก็การกด follow นะครับ ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของอาริไว้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาทำรีวิวอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ